แม่เอ๋ย
ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาว่าถ้าได้จำนั้นจา คงเข้าใจ คงเข้าใจ คุยกันวงใน ไม่ต้องไปวง
เอ อจ้าเออเอยว่าก็เอยก็กายขอขายอยู่ก็ในเล้า
อยู่ในเล้าที่ไหนเล่าอยู่ในไห
ไข่อะไรไข่อะไรไข่ไก่หรือไข่เป็ดมันถึงได้ละเหตุละเข้าไปอยู่ในไห
จะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ใส่น้ำเกลือเค็มๆอัดลงไปให้เต็มก็ไข่เค็มไง
เอาอย่างนั้นก็ยอมยอมเรายอมยอมไม่อยู่ในเล้าแล้วละยอมอยู่ในไหก็อยู่ในไห
คอขวดของเราว่าคอควายเข้านา
ว่าคอควายเข้านาว่าคอควายเข้านา
ว่าจะหนีได้ยังไงแล้ว
เอาพยัญชนะไทยเอาใหม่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 
แม่
ใจเย็นใจเย็น
คอขวดของเราว่าคอควายเข้านา
ขอขวดนะของข้าของเองนะมันให้
เออใช่ใช่
เข้านาเคยพึ่งพาสารพัด
มันเข้าโลกคาศาสตร์เข้านาสักที่ไหน
คอคนดึงดัง
เฮ้ย
ไม่ใช่หรือ
คอคนขึงขัง
ครึ่งครั้ง
เออ
แล้วทำไมของฉันมันดึงดัง
ครึ่งข้างคอคนขึง
ข้างนั้นฉันก็ไม่ใช่คนนะดิ
มึงเพื่อจะไม่ใช้แหละแค่ขายขาย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ขาย
คอคนขึงขังคอละข้างข้างฟ้า
อุ้ยคนเรานี่ก็บ้าข้างฝามันดียังไงทำไมไม่แขวนเอาไว้ที่หอระฆังอยู่ข้างฝาจะตีได้ได้ก็ยังไง
นี่ด้วย
งองูใจกล้า
แต่ว่ามันเลยนี่
งองูใจกล้าโอ้โห
พวกแกเลยนี่อย่าแทะ
ทางมันไกล
เพราะทางมันไกล
ถ้านี่ไม่ไกลไม่รอดนี่ถ้าผู้ดูใครใครใครก็นี่
เดี๋ยว
ไม่นี่
โอ้ใครใครใครก็นี่
แกแกกันนี่
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวสิพุทธ
ไอในหนังสือว่างองูใจกล้าพอเอาข้อจริงไหมนี่หมด
ฉันไม่นี่ยังไงฉันก็ไม่นี่คน
เดี๋ยวพูดกับฉันก่อนงองูในตำราเขาบอกว่างองูใจกล้า
เออแต่จริงมันนี่
งองูใจกล้า
แต่ว่ามันเลยนี่ก็คอคนไล่ตีถ้าไม่นี่มันก็ตาย
ฉันฉันกันนี่ว่ะ
นี่ปะนี่ยังนี่ยัง
ไม่นี่ก็โดนตีตาย
อยู่ให้งอเลย
จอจานใช้ดี
ถ้าอย่างงี้ข้าจะจองเอาไว้ใส่ไข่ดองละของเองไง
โอ้โหยังไม่จบเรื่องให้
ยังไม่ไอ้ใครใครใคร
อ๋อผิดผิดผิด
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ที่ขาดอย่างนี้จะออกศึกได้
จะลองไหมเล่า
จริงตีดังสงสัยจังว่าใครตี
ก็ไม่รู้นะสิมันตีจริงไร
โซโซล่างที่ช้างวิ่งหนีไปนั้น
มันไม่ใช่ช้างฉันทุละมันไม่ใช่
ชอเจอคู่กันผูกพันเป็นคู่ยา
มันอยู่คู่กันแต่ละหากมันช้อนชัยไอ้ยังกันดูดอาหารและอีกไม่นานก็แห้งเชื่อละห้องละแห้งจนเหี่ยวแห้งต
ไม่เหี่ยวหรอก
ว่าย่อหญิงโซภาว่าดอชดาสวมหัว
ไม่ใช่ละครอย่ามามั่วเอามาสวมใส่
ผู้หญิงเหมือนเล่นผู้ชายก็เหมือนรัก
โดนเลย
ใครเราเอาตอประตักมาปักไว้
แล้วแต่ฉันนี้ไกลๆดีกว่า
ไม้หลักปักเล่นย่อมงุนเงินแน่นัก
แต่แปลกใจว่าตอประตักจะหุ่นหันไปทำไม
ทอทานเข้ามาร้องรับองค์ปะนะที่มา
ข้านั่งสวมสุขา
โอ้
สบายใจ
โอ้โห
คนละเรื่องกันเลย
เอาก็ทานนะ
สบายใจหรือสบายอย่างอื่น
อืม
เออสบายทุกอย่างแหละ เออเวลาพระเข้าไปส้วมเขาบอกไปทาน
ส่วนนี้คือที่ปลด ส่วนนี้คือที่ปลดถูกใช่ไหม
ที่ปลดทุกข์ทอทานนะ
พ่อบุญทนนะเอาข้าออก
แต่ข้าว่านาเขียว
พ่อบุญทนนะเอาข้าออก
แต่ข้าว่านาเขียวดูสิซีดเซียวๆแล้วไม่สดใส
เที่ยวหรือเที่ยวหรือ
เอาดิเอาดิเออเอาดิ
ท่อมันโทหน้าข่าวท่อบุญเท่าจึงเดินย่อง
ก็นอนเห็นไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ไง
โอ้
หากินไง
แม่แกนี่ชอบขาด
อ้าวไม่ขัดมันก็ไม่ขาว
แม่แกนี่ชอบขาด
อ้าวไม่ขัดมันก็ไม่ขาวนั่งบนโทมานั่งหาวน่าจะเข้าไหม
ตาเต่าหลังตุ้งละทอทุงแบกคน
สงสัยเต่าจะสับสนมันแบกขนไปไหน
ต่อเต่าหลังตุ้งแบกถุงไปตามถนน
ไอ้ตรงที่เต่ามันคนแต่ว่ามันคนอะไร
เขาเปิดดูสิ
ว่าทอทหารอดทนถ้าไม่ทนต้องระทมทอทงคนนิยมมาชื่นชมกันทั่วไทย
ทงอะไรของแกคนถึงแห่มานิยม
แกก็เชยบ้าลมบ่ทองชายแม่อินตา
โอ้ พี่เบิร์ด
เชยแล้ว
พี่เบิร์ดแต่พี่เบิร์ดเลย
โอ้ ยเดี๋ยวนี้เขาดูคาราบาวกัน
เออ
คาราบาว
โนโนควายควายว่าบ่ใบไม้ทับถม
คนดีที่ใครนิยมคงไม่เท่าสมใคร
ปอปลาตากลมอยู่โคนต้มหมกมุ่นละว่ายไปน้ำคุณคุณละตาใสใส
ว่าปอปลาตาเซอร์อย่างนี้ต้องเจอต่อปะตับ
พอพึ่งไม่เคยพักละดอมดอมดอกไม้
พอพึ่งทำรังแล้วมุงจะวางน้ำว่าอ่านละฟอฟ้าทนทาน
อาฝ่าบ้านแกหรือไงอาฝ่าบ้านแกหรือไง
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่ฟังฟัง พอพานวางตังไม่คิดจะฟังฝาบ้านไม่อยากคบคนพานให้เป็น
ว่าเราเป็นพาน
เออ
ภัย
ฟอฟันสะอาดจังแต่บางคนยังปากเสียแล้วดูสิปากไอ
แม่ อย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ก่อนก่อนเอาไปก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
เดียเดียเดีย
เย้ ใจเย็น
ฟอฟันสะอาดจังแต่บางคนยังปากเสียไอปากแบบที่ว่านี้
อ๋อ
ใช่ไม่ได้
เออเอยว่าอย่ามัวอยู่ช้าว่าควบมาคึกคักไปเถอะนี้
เดี๋ยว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 
อะไร
ควบหมาตำรวจไม่จับเลย
จับจับยังไง
จับได้ไง
โอ้เดี๋ยวนี้ตำรวจเขาจับหมาน่ะ
หมาที่ฆ่าหมาที่เป็นสัตว์นะ
โอ้
หมาที่มันติดสัตว์นะ
หมาเรื่องก็จะควบหมา
นายถามเขาหมาทางไหน
ท่านี้
อีกไม่นานหมามันคงพอ
เออเอยว่าอย่ามัวอยู่ช้าว่าควบมาคึกคักไปเถอะนี่ยอยักษ์เออว่าเขี้ยวใหญ่
ลอเรือพาย
มาจอดที่ท่าเรือนิ่งฉันจะชวนล่อลิงช่วยพายไป
เรือลิงตายแล้วหาเป็นดาวเป็นเดือนรอเรือจึงไม่ขยื่นว่าขับเคลื่อนไป
ว่าแหวนว่างเงาว่าสาสลาเงียบเงา
จะไม่เงียบยังไงแล้วมันพูดไม่ได้
ตอนฤาษีหนวดยาวจะมาช่วยสวดศพ
อ้าวชักแรงแล้วชักแรงแล้วเล่นด้วยชักแรงแล้ว
ตอนฤาษีหนวดยาวจะมาช่วยสวดศพ
อ่ะสวดให้แกสามจบไปแล้วก็เผาได้
ไปเลย
ไม่น่าเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
แกนี่ช่างร้อยเรือเหมือนซอเสือดาวขนอง
แกจะไปดาวขนองก็ขึ้นทางด่วนไป
ห่อหีบใส่ผ้าหรือว่าจะใส่แก
เอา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 แล้วแล้วแล้ว
ว่าแต่ฉันแกก็เหมือนกันนั่นแหละ
ห่อหีบใส่ผ้าหรือว่าจะใส่แก
สี่คนหามสามคนแห่ศพแกไง
หน่อยทำเป็นว่างท่ามันลอจุฬาทัพพยอง
จะทำไม
อาจจะเนืองนองน้ำตาใคร
ก็ไก่ถึงห้อนกฮูกเอาไว้สอนลูกสอนหลานก็ไก่ถึงห้อนกฮูกเอาไว้สอนลูกสอนหลานเอาชนะค้าคานกันทำไม
เอชา เอชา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 น้อยแม่เอ๋ย
ครับโรงรับโรงรับจำนรรจ์ให้เราเข้า
สนุกดีใช่ไหมครับนี่แหละครับเพลงฉ่อยนะครับเป็นเพลงพื้นบ้านประเภทหนึ่งเลยทีเดียวเพลงพื้นบ้านประเภทนี้ก็คือมีสองฝ่ายฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยจะร้องเชิญชวนให้ฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาร่วมร้องด้วยกันนะครับช่วงนี้เราจะเรียกว่าฉะหน้าโรงแล้วร้องแบบไหนร้องแบบเหน็บกันไปแนแนมกันมาเหน็บแนมเหน็บแนมอย่างเงี้ยไอ้ประเภทนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าประ ซึ่งน่าจะย่อมาจากประคารมนั่นเองนะครับ <laughs> เออเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเพลงฉ่อยมีครับการจบไงครับต้องจบด้วยเอชาเอชาชาละชาชาหน่อยแม่
รายการโรงรับจำนรรจ์ขอเชิญชวนท่านผู้ชมช่วยส่งคำติชมรายการมาจำนำกันที่บริษัทกะทิกะลาจำกัดเลขที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ดทับสอง อาคารพรีเมียมชั้นห้าแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กะทิกะลา ดอท คอม คำติชมใดจำนำได้เกิดประโยชน์ทางรายการยินดีมอบของที่ระลึกเหล่านี้ให้ค่ะ หนังสือเพลงกวีเกี่ยวก้อยโดยศักดิ์สิริมีสมสืบหรือรวมบทความเรียงเร่ร่อนเราพบกันเพราะหนังสือโดยบินหลาสันกลาคีรีหรือสถานีนี้มีปัญหาสถานีหน้ามีคำตอบโดยสุรานี
คนเรานะครับท่านผู้ชมครับถ้าทะเลาะกันพูดกันมากๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าใจกันมันไม่ได้หมายความว่าพูดกันละคนภาษามันไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้แต่ผมว่ายิ่งทะเลาะกันยิ่งพูดกันมากเนี่ยมันน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมครับมีรอยยิ้มให้แก่กันเข้าใจในสิ่งที่อีกคนเขาคิดอยู่นะครับหาความลงตัวความพอดีในการที่เราคุยกันพูดจากันมากๆแบบนี้ผมว่ายิ่งทะเลาะกันเท่าไหร่เราจะยิ่งรักกันมากขึ้นครับ และรายการโรงรับจำนำของเราวันนี้ปิดทำการลงแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอ้อก่อนไปเชิญชมตัวอย่างกันก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการโรงรับจำนรรจ์ที่นี่เวลาเดิมสวัสดีครับ
หนี้นอกระบบก็คือตอนทำนาตอนนั้นเพี้ยกระโดดมันกินเงินมันไม่พอส่งลูก
เขาก็บอกแนะนำยืมเงินหมวกกันน็อกไหม
จริงๆเลยอ่ะเอามาห้าหมื่นรายวันอีกหมื่นห้าแค่นั้นเอง เป็นทั้งหมดก็หกหมื่นห้ายอดคิดมาตอนนี้แสนห้า
ก็ไม่ได้ส่งดอกเขาตอนนี้เขาก็รวมรวมมาเป็นแสนสามต้นตอนนี้
ก็เครียดเครียดจนปวดหัวมากเลยอะร้องไห้ทุกวัน
ทำนาก็ขาดทุนค้าขายก็แย่ลงก็ไม่มีปัญญาส่งเขา เขาก็ทบมาเรื่อยมั้ง ลูกไม่ตายพ่อก็ต้องตายลูกเอ่อพ่อไม่ตายเมียก็ต้องตาย
ถึงก็แทบจะฆ่าตัวตายก็ว่าได้บ้านก็ไม่มีอยู่
บทกวีที่จะอ่านสำหรับวันนี้ ได้แรงบันดาลใจจาก การกวาดลานบ้านแล้วก็นึกย้อนถึงวัยเด็กที่ เคยกวาดลานกับคุณตา แล้วก็มีคุณยายเข้ามาเป็นตัวละครแห่งความรู้สึก ความรู้สึกครั้งนั้นยังคงอยู่เป็นความรู้สึกที่งดงาม ที่อยากจะอ่านเป็นบทกวีที่ชื่อว่า คุณตาคุณยายดอกไม้ฤดูแล้ง ให้ฟัง ยังจำได้ไหม เธอจุดไฟกับคุณตา คุณยายตวาดมาว่าอย่างไร ใบไม้ใบหมก มันยังปกดินเปล่า มิให้แดดแผดเผาแกรู้ไหม แกกวาดกองสุม ไว้ในลุ่มในลานผุเปื่อยเป็นการ ไม่นานไกล ยามร้อนยามแล้ง ต้นไม้แห้งขาดน้ำโหมไฟไล่ลามยิ่งซ้ำตาย คุณตายิ้มเก้อ เธอก็ค้างไม่กวาด แค่ทางเดินสะอาด ควรพอใจ คุณตากับหลานได้งานได้เหงื่อ ดับไฟสิ้นเชื้อไม่เถียงยาย เหตุผลของคุณตา ก็อาจหามาพูด แต่ตาก็ยอมหยุด ไม่พูดอะไร กลับยิ้มพยักว่าหลานรักพอก่อน แดดนายกำลังร้อนต้องราไฟ ยังจำได้ไหมดอกไม้ในดวงตา ของคุณยายเจิดจ้า กว่าครั้งใด ดอกไม้ของแผ่นดิน ที่ฉันทวินเธอหวังลองคิดอีกครั้งอยู่ที่ใคร คุณยายในเธอ และคุณตาในฉัน เหมือนมีกำแพงกั้น ให้ห่างไกล ใบไม้ใบหมกรกบ้านรกเมือง ยิ่งจุดไฟรายเรือง ยิ่งเรื่องใหญ่ คุณตาในฉันและคุณยายในเธอ เจอหรือไม่เจอค้นที่ใจ
ครับโรงรับโรงรับจำนำให้เราเข้าใจกันเพื่อสัมพันธ์อันดีงาม ครับโรงรับโรงรับจำนำให้เราเข้าใจกันเพื่อสัมพันธ์อันดีงาม เพื่อสัมพันธ์อันดีงาม ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาว่าถ้าได้จำนั้นจะ คงเข้าใจ คงเข้าใจ คุยกันวงใน ไม่ต้องไปวงนอกถ้าออกไปนอกวงก็คงจะไปกันใหญ่ จะไปกันใหญ่ไม่ให้เดือดร้อนเท้ามาลีวราชแค่ไปหาคุณสะอาด คุณฉลาดนะโดยไม่ขาดคุณจะเลี้ยวบ้านป่าจิตลุงใจก็ตรงไปนิดเดียวบ้านตากลมยายเกลียวและบ้านคุณไมตรีนั่นคุณประนีนี่คุณประนอมชวนกันไปรอมชอมที่โรงรับมาจำนำเอชา เอชา ชาชาชาเรามาจับเขาคุยกัน อับจนก็ไปโรงรับจำนำขัดใจก็ไป